สวัสดีครับผมอ่าวันนี้เรามา เทสเกมบน Samsung Galaxy A ห้า ห้า ในปี สองพันยี่สิบห้า กันนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะมี สองเกม test ครับคือ Car X Street กับ rov นะ ที่ค่อนข้างกินสเปคนะมาเริ่มจาก Car X Street กันก่อนเลยนะ อ่าเนี่ยครับผมเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูการปรับตั้งค่ากราฟิกกันก่อนนะ ซึ่งกราฟิกที่ผมจะปรับให้มันต่ำให้หมดเลยนะ งั้นเดี๋ยวมันกระกระตุกนะครับผม อ่า พอปรับต่ำสุดก็ มีกระตุกนิดหน่อยครับผม แต่ก็ถือว่ายัง เล่นได้นะ เพราะว่าเกมมัน ค่อนข้างจะกินสเปคนิดนึงนะ อืม นี่เดี๋ยวลองแข่งดูแล้วครับผม เสียงก็เปิดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะหลีออกไปเอาสักครึ่งหนึ่งพอ เสียงคือดังฟังชัดเลยนะครับผม ครับมาเริ่มแข่งกันเลยนะครับผม สามสองหนึ่ง เนี่ยมีเสียงหายนิดนึงด้วยนะครับผมตอนออกตัว ลากแค่รอบตัดไปเลยครับผมเข้าโค้งสับสามอืม ตายแล้วโดนโดนมันแซงครับผม กดในตัดครับผมเฮ้ย อืม อืม เหลืออีกหนึ่งคันครับผม เราต้องค่อยๆจี้ตูดไป จี้ไป แซงครับผม ถึงเลนไลน์แล้วครับผม แปดพันรอบแล้ว แปดพันรอบแล้ว แซงไม่พ้นครับผม เฮ้ยเฮ้ยมันตบเราครับผม เมื่อในตัด สับที่ห้า เบรก โค้งนี้ครับผมผมจะแซงมัน อืมหอนสามนี่ครับผมแซงได้แล้วผม เกือบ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 ชนเกือบชนเกือบชน ประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม Car X Street ครับผมก็แนะนำให้ปรับต่ำแบบนี้ครับจะเล่นได้นานนะไม่งั้นมันจะร้อนแล้วมันก็จะกระตุกนะครับผมเนี่ยครับตาหนึ่งตะกี้นี่ประมาณ สองนาทีเองมั้งครับผมสองสามนาทีก็ความร้อนก็ มาเต็มนะครับผม อืม แต่ตอนใหม่ๆมันไม่ได้ร้อนขนาดนี้แล้วครับผมแล้วก็วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะผม ครับผมเราก็มาเกม rov กันนะครับผมซึ่งการปรับตั้งค่าครับ นี่ให้ดู มันจะปรับประมาณนี้ครับผม ซึ่งรุ่นนี้สามารถเปิดแบบสูงมากได้นะ แต่ผมไม่แนะนำนะให้เปิดแนะนำให้เปิดแค่นี้นะ ถ้าเปิดสูงมากมันจะกระตุก มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย งั้นผมเราก็ถึงตอนเลือกตัวแล้วนะ ซึ่งการเข้าอะไรก็ผมก็ถือว่า ค่อนข้างไวอยู่นะ นี่เอาลิงไปครับ เสียงลำโพงนี่ผมก็ชอบแล้วมันดังนะเป็นลำโพงคู่นะ แล้วมันเสียงแบบดีมากนะดีกว่า เอส ยี่สิบเอ็ด อีกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่า ตอนโหลดเข้าเกมมันจะความเร็วประมาณไหนจะตามเขาทันไหมนะ กับ ซี พี ยู Exynos หนึ่งสี่แปดศูนย์ แรม สิบสอง สองห้าหก อ่า นี่เรา มาค่อนข้างไวนะอันนี้แต่นี่เขาไวฝ่า เสร็จหรือยัง อ่ะเสร็จแล้ว การโหลดเกมก็ถือว่าค่อนข้างไวอยู่นะ กับ ซี พี ยู Exynos ก็มาอยู่ในเกมมาแล้วนะ ซึ่งหน้าจอ หกจุดหก นิ้วก็ถือว่าใหญ่ดีนะแล้วก็เสียงลำโพงดังนะ รุ่นนี้กล้องก็สวยด้วยนะ ราคามือสองลงเร็วมาก อยู่ประมาณ หกพัน ครับในเฟซที่ผมเห็นเห็นอยู่นะ อืมยังหวีเยอะนิดนึงนะครับผม เหมือนตรงนี้จะมีปัญหาครับผม ทุบอือลาด <laughs> แบบนี้ไม่ดีครับผม เฮ้ย ติดขื่อครับผม โดนครับผม นัวนะนัวนะครับผมนัว อืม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 แลกไปเลยนะครับผม เล่นมาสักพักนึงความร้อนก็ถือว่า เริ่มมาแล้วครับผม ซึ่ง ผมอยู่บ้านที่ไม่มีแอร์นะ เครื่องที่ถ่ายยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่ครับผม เอส ยี่สิบสอง ธรรมดา เฮ้ยลิงมาครับผม โดนครับผม หืมเกือบตายครับผม จะรอให้มันออกมาครับผมจะสวนนะครับผม ครับผม ตัวนี้จะหลอยบ้านเราครับ มีปัญหาเหรอหลอยบ้านทำไม ตบตบตบนะครับผม อืมมานาหมดนะ ตบนะครับผม ขอทะลุพี่ ตบลิงครับผมตบลิงฝั่งนู้นนะ อือหือไม่รอดนะครับผม โดนชัตดาวน์เลย
An enemy has been defeated. Legendary. Shut down.
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อือหือ
Have been defeated. Your tower.
นัวครับผมอือหืออือหือ
Double kill. Double kill. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ครับเกม อาร์ วี ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ถือว่า เล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแต่ความร้อนมันจะสะสมนิดนึงนะไปตาสองตาสามมันก็จะกระตุกได้นะครับผมแต่ ผมเล่นในที่ร้อนๆนะแต่ถ้า เล่นแบบมีพัดลมเป่าตลอดอย่างนี้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ซึ่งรุ่นนี้ก็มีแผ่นระบายความร้อนที่ขยายจาก เอ ห้าสี่ เยอะพอสมควรนะ ปัญหาความร้อนก็เลยไม่ค่อยมีนะ อ่า ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้ามี เอส ยี่สิบสอง นะครับผม หรือไม่ก็ เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ครับ ก็ติดตามเราไปเลย